ทางด้านของมาซาทาดะอิชิอิก็ต้องวางแผนอย่างเป็นระบบในการมองต่อยอดไปจนถึงศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เพราะว่าศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมีเงื่อนไขในการเรียกตัวนักเตะที่ทีมงานสตาฟโค้ชโดยเฉพาะมาซาทาดะอิชิอิต้องนำมาขบคิดค่อนข้างที่จะเยอะ เป้าหมายของเขาหลังจากที่เล่นกับเลบานอนเล่นกับทางด้านของสปป.ลาวในฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อ เขามองหลากหลายเงื่อนไขจนกระทั่งได้ทีมชุดนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับตอนนี้ก็เข้าใกล้มาอีกแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ในเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนที่แล้วทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เล่นในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนะครับแล้วก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพได้ที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานี่ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนครับฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกลับมาอีกแล้วแล้วก็มีการประกาศตัวผู้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบสามตัวผู้เล่นจากมาซาทาดะอิชิอินะครับก็มีนักเตะที่ไม่เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยนะครับห้ารายนะครับที่ได้โอกาสในการถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีนักเตะจากไทยลีกสองไทยลีกสามหน้าใหม่ๆตามกระแสนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปพูดถึงนะครับภาพรวมยี่สิบสามรายชื่อมีใครบ้างแล้วก็ทำไมนะครับในแต่ละแดนเนี่ยทำไมถึงเรียกนักเตะแบบนี้แล้วก็มาซาทาดะอิชิอิพูดอะไรบ้างทำไมถึงมีเหตุและผลในการเรียกนักเตะภาพรวมแบบนี้แล้วก็เป้าหมายของเขาหลังจากที่เล่นกับเลบานอนเล่นกับทางด้านของสปป.ลาวในฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อนะครับโดยเฉพาะเกมสำคัญทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่กำลังจะมาถึงนะครับในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้แต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยตอนนี้ก็เกินกว่า ห้าหมื่น sub เรียบร้อยแล้วไปไล่เรียงกันนะครับในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับฟีฟ่าเดย์เนี่ยจะพบกับเลบานอนนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจะเจอกับทางด้านของสปป.ลาวนี่เป็นฟีฟ่าเดย์ที่เป็นเกมอุ่นเครื่องสองนัดติดต่อกันเล่นเวลาเดียวกันนะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสนามก็สนามเดียวกันนะฮะก็คือสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นเองนะครับสำหรับสองเกมฟีฟ่าเดย์ในรอบนี้ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วเป็นการอุ่นเครื่องรอบสุดท้ายแล้วนะครับก่อนหน้าที่จะแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือว่าปัจจุบันเนี่ยก็ชื่อว่า Mitsubishi Electric Cup นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ ชาติไทยอยู่กลุ่มเดียวกับติมอร์เลสเตมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็กัมพูชานะครับสองเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญในแง่ของการอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมทีมอาเซียนคัพจริงๆอ่ะนอกจากเลบานอนแล้วเนี่ยอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นเยเมนนะครับแต่ว่าทางเยเมนเนี่ยก็มีการเทไป ก็เปลี่ยนมาเป็นสปป.ลาว ซึ่งผมว่าก็เหมาะสมในแง่มุมที่จะได้อุ่นเครื่องกับทีมในอาเซียนก่อนที่จะแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม รายชื่อนี้เนี่ยทางด้านของมาซาทาดะอิชิอิก็ต้องวางแผนอย่างเป็นระบบในการมองต่อยอดไปจนถึงศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เพราะว่าศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมีเงื่อนไขในการเรียกตัวนักเตะที่ทีมงานสตาฟโค้ชโดยเฉพาะมาซาทาดะอิชิอิต้องนำมาขบคิดค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนะครับศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนไม่ได้เป็นฟีฟ่าเดย์ช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะฮะนักเตะหลายคนจากหลายสโมสร โดยเฉพาะทีมระดับบิ๊กเนมในไทยลีกไม่สามารถที่จะมาแข่งขันได้นะครับบางทีมไปเก็บตัวเพื่อเตรียมทีมที่จะทำงานต่อนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น บางทีมมีโปรแกรมนะครับในการแข่งขันในระดับศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงที่เขาได้เข้าเข็มว่าจะเข้ารอบไม่เข้ารอบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บางทีมมีต้องเตรียมทีมแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน คือมันมันมีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องในระดับสโมสรอาชีพ แล้วก็อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก่อนหน้านี้เขามีคิวในการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียอย่างศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ก็มีการเลื่อนการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีกหลายเกม ซึ่งหลายต่อหลายเกมก็จะไปแปะอยู่ในช่วงเวลาเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับซึ่งเป็นก่อนหน้าที่จะเลกสองจะเปิดการแข่งขันขึ้น เพราะฉะนั้นหลายทีมครับก็ต้องยอมรับว่าหลายทีมอาจจะไม่พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะมา ผมเชื่อว่าทุกทีมทุกทีมเลยนะครับมีการอยากจะปล่อยนักเตะมาเล่นทีมชาติหมดแหละ แต่ในเมื่อมันมันไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะครับสโมสรก็ต้องเดินหน้าในรูปแบบสโมสรอาชีพ และทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย Mitsubishi Electric Cup เนี่ยไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของ FIFA Day ไม่ได้อยู่ในปฏิทิน FIFA เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์นะครับเขามีสิทธิ์ในการที่จะเดินหน้าสโมสรอาชีพของตัวเองต่อไปโดยที่ปล่อยนักเตะอย่างเต็มสูบเฉพาะตอนช่วง FIFA Day เพราะฉะนั้นการแข่งขัน FIFA Day ในครั้งนี้เลบานอนกับสปป.ลาว จึงเป็นการแข่งขันที่อิชิอิวางแผนเรียกนักเตะภายใต้เงื่อนไขนี้ด้วยนะครับซึ่งเขาเองก็มีการพูดหลังจากที่มีการประกาศตัวนะครับว่าการเลือกนักเตะทีมชาติไทย ยี่สิบสาม รายนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกำลังหลักในรายการชิงแชมป์อาเซียนอย่างแน่นอน เพราะว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมีบางสโมสรที่มีโปรแกรมการแข่งขัน เราก็เลยเลือกที่จะไม่เรียกนักเตะจากสโมสรเหล่านั้นมานะครับและเดือนนี้กับเดือนหน้าเนี่ยก็มีเงื่อนไขต่างๆในการเลือกนักกีฬามาติดทีมชาติ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญในการที่เราได้เห็น squad depth ยี่สิบสาม รายชื่อของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนมีหน้าตาของนักเตะรายใหม่ๆนะครับเข้ามาอยู่ในทีมนะอย่างน้อยก็คือ ห้า รายอ่ะเดี๋ยวไปไล่เรียงกันนะครับยี่สิบสาม รายที่มีนะครับมีใครกันบ้าง เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับก็เป็น สาม ผู้รักษาประตูที่เคย อยู่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ลงสนามเป็นกอบเป็นกำขนาดนั้นนะฮะมือหนึ่งผมว่าก็น่าจะเป็นสรานนท์อนุอินนะครับเพราะว่าครั้งนี้ก็ไม่ได้มีการเรียกปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาติดนะครับสรานนท์จาก บี จี แล้วก็มีอีกสองรายนะครับกรกฎพิพัฒน์นัดดานี่เคยถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงสนามนะครับในชุดของมาซาดะอิชิอิเนี่ยนะฮะไปโชว์ฟอร์มดีกับระยองนะครับแล้วก็จิรวัตรวังทพันธ์นี่ก็ผู้รักษาประตูมือดีจากขอนแก่นยูไนเต็ดที่ถูกเรียกติดทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับก็น่าจะเป็นมือสามนะครับสำหรับจิรวัตรวังทพันธ์ส่วนกองหลังนะครับแบ็คขวามีนิโคลัสมิคิลสันกับนิติพงษ์เสลานนท์นะครับมิคิลสันในช่วงฟีฟ่าเดย์เขามาตลอดอยู่แล้วนะครับจากโอบิลเดนเซ่ในศึกฟุตบอลลีกรองของประเทศเดนมาร์กเขาลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับโอบิลเดนเซ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นแบ็คขวาเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยในชุดนี้ด้วยแล้วก็แบ็คซ้ายครับมีเควินดีโรมรัมนะครับฟอร์มดีกับการท่าเรือ เอฟ ซี กับทิตาธรอักษรศรีนะครับจากอุทัยธานี เอฟ ซี ที่มาติดทีมชาติไทยชุดนี้เป็นครั้งแรกเซนเตอร์สี่รายครับมีเอเลียสดอลเลาะนะฮะมีพรรษาเหมวิบูลย์มีสุพันธ์ทองสงแล้วก็สริงคารพรมสุภะสริงคารเนี่ยก็ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีกับสุโขทัย เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้เอเลียสก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งอยู่ในทีมชาติไทยในชุดแชมป์ คิงส์คัพ นะฮะก็น่าจะเป็นตัวหลักของมาซาดะอิชิอิในครั้งนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวหลักในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพด้วยสำหรับทางด้านของเอเลียสดอเลาะนะครับพรรษาก็ได้กลับมาติดทีมชาติไทยนะครับตัวของพรรษาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโปรแกรมในส่วนของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับที่ไม่ได้มีกำหนดโควต้าต่างชาติบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็แทบไม่ได้ใช้เจ้าตัวเลยนะครับเพราะว่ามีนักเตะกองหลังที่เป็นต่างชาติเยอะนะฮะ อย่างดูเกิลนะครับแม้ว่าจะเป็นจะเป็นตัวไทยในศึกฟุตบอลไทยลีกก็ตามก็ก็ได้ใช้งานนะครับแล้วก็มีทั้งเมโซโลยาโลมีทั้งคิมมินยอกมีทั้งเคอร์ติสกูดนะครับดูเกิลเอยอะไรเอยนะครับทำให้พรรษาเนี่ยโอกาสในการลงสนามกับบุรีรัมย์ก็ค่อนข้างน้อยแต่ว่าในในไทยลีกก็ได้ลงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าในไทยลีกก็ยังมีเพดานในการกำหนดแข้งต่างชาติอยู่แต่ก็โอกาสของเขาเนี่ยก็ต้องสู้ต้องชนกับนักเตะต่างชาติแล้วก็แต่ตอนนี้ก็ได้กลับมานะครับติดทีมชาติไทยครั้งหนึ่งประสบการณ์ของพรรษาก็น่าจะช่วยทีมชาติไทยในชุดนี้ได้พอสมควรเลยนะครับส่วนกองกลางครับมีชิสนุพงษ์โชตินะครับที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับเสกสรรราตรีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอกาสน้องค่อนข้างที่จะน้อยนะครับกับบุรีรัมย์เพราะว่าโหกองกลางธีราทรบุญมาทันพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับไหนจะโกลันคาซิสกลับมานะครับรัตนกรใหม่คามิเสกสรรเจ้ากอล์ฟเนี่ยมีโอกาสน้อยแต่ว่าปีนี้ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็เคยยิงประตูแบบสุดสวยเลยยิงไกลครึ่งสนามได้ด้วยนะครับเป็นอดีตนักเตะที่เคยถูกส่งไปฝึกนะครับกับโปรแกรม Fox Hunt ของทาง King Power นะครับนี่ก็มาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วพันธมิตรประพันธ์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับนักเตะดาวรุ่งวัยย่าง ยี่สิบเอ็ด ปีตอนนี้ ยี่สิบ นะฮะก็มาจาก พี ที ประจวบ เอฟ ซี ทางด้านของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐก็ใช้งานอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้แล้วก็ตอบแทนความไว้ใจของโค้ชเตี้ยนะครับยิงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ติดทีมชาติไทยนะครับหลังๆก็ยิงตลอดเลยนะสำหรับพันธมิตรประพันธ์แล้วก็มีอย่างตัวเก่ารายอื่นๆนะครับพิรดลฉ่ำรัศมีกับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือ เอฟ ซี ก็ติดชุดนี้นะครับลำพูนสองรายอัครพงษ์พุ่มวิเศษอนันต์ยอดสังวานนะครับก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสำรองนะครับสำหรับอัครพงษ์แล้วก็อนันต์มาชุดนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าตัว big name เก่าๆจริงๆเนี่ยไม่แทบไม่ได้ถูกเรียกมาเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะกลายมาเป็นตัวหลักตัวจริงนะครับสำหรับทีมชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นอนันต์หรือว่าอัครพงษ์มีเอกนิษฐ์ปัญญานะครับฟีฟ่าเดย์ก็ได้กลับมาแล้วก็มีข่าวว่าจบฤดูกาลนี้ศึกฟุตบอลเจลีกก็จะกลับมาเล่นที่ประเทศไทยครั้งหนึ่งมีรุ่งรัฐภูมิจันทึกนี่ก็ได้โอกาสน้อยในฤดูกาลนี้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าแดนบนของทรูแบงคอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้นักเตะต่างชาตินะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็อีกรายหนึ่งนะครับก็คือกองกลางตัวรับจากอุทัยธานี เอฟ ซี ครับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์กองหน้าสองรายสุพนัทเหมือนตานะครับที่เพิ่งแยกทางกับ โอ เอช ลูเวนนะครับกลับเมืองไทยครั้งหนึ่งมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ก็กลับมาที่ประเทศไทยเลยอีกรายหนึ่งก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับนี่ก็ติดทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วกองหน้าธรรมชาติเนี่ยเรียกมาสองรายนะครับโดยที่ทั้งสุพนัทแล้วก็ธีรศักดิ์เนี่ยสามารถที่จะเล่นทั้งกองหน้าตัวเป้าก็ได้เล่นด้านข้างก็ได้นะครับตรงกองหน้าตัวเป้าแบบธรรมชาติแท้ๆอย่างธีรศิลป์หรือสุภชัยนะครับก็ในชุดนี้ก็ไม่ได้ถูกเรียกมา ยี่สิบสาม รายนะครับแน่นอนว่าคนก็ไปมองในเรื่องของนักเตะดาวรุ่งถูกดันขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในชุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ห้า รายเนี่ยติดครั้งแรกเลยสลิงคานเสกสรรราตีชิสนุพงษ์พันธมิตรประพันธ์แล้วก็อีกรายหนึ่งก็คือกองหลังนะครับแบ็กซ้ายอย่างทิตาธรซึ่งผมมองว่าทั้งห้ารายนี้แม้ว่าจะไม่เคยเล่นในศึกฟุตบอลระดับสูงกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยแต่ทั้งห้ารายนี้ก็ผ่านประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติไทยมาก่อนแล้วในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี นักเตะทีมชาติไทยที่จะก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ฮะก็ต้องผ่านชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม ปีอยู่แล้วอย่างชนาธิปอย่างสารัชอย่างธีราทรพวกนี้ก็ผ่านมาพันธมิตรนี่ก็ติดทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีมาก่อนนะครับทางด้านของชิสนุพงศ์นี่ก็ติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหลังจากที่กลับมาอยู่กับขอนแก่นปีแล้วฟอร์มดีก็ติด ยู ยี่สิบสาม เลยนะครับแล้วก็เสกสรรก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวหลักของชุด ยู ยี่สิบสาม ของทางด้านของอิสระศรีทโลอยู่แล้วทิตาธรนี่เขาก็ดังมาจากตอน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียอยู่แล้วในยุคของอากิระนิชิโนะสลิงคานนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีโดยเฉพาะในยุคของโค้ชโย่งถ้าจำกันได้โค้ชโย่งนะฮะที่เคยคว้าแชมป์ซีเกม สองพันสิบเจ็ด สลิงคานเนี่ยแทบจะเป็นหนึ่งในตัวหลักเลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คืออิชิอิไม่ได้เรียกคนที่ไร้ประสบการณ์เลยขนาดนั้นนักเตะที่เข้ามาใหม่แต่ละคนก็ผ่านเวทีไทยลีกแต่ละคนก็ผ่านเวทีระดับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาก่อนแล้วนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ตอบคำถามนะฮะก็มีสื่อถามว่านักเตะหลายคนแทบไม่เคยได้เล่นร่วมกันเลยจะมีการปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของโค้ชอิชิอิไหมอิชิอิก็ตอบว่านักเตะก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับและเขาก็เชื่อมั่นว่านักเตะที่ถูกเรียกมาเนี่ย ก็น่าจะเคยผ่านประสบการณ์ในศึกฟุตบอลไทยลีกหรือ ยู ยี่สิบสาม มาแล้วการทำความเข้าใจในระยะเวลาที่อาจจะสั้นเนี่ยก็น่าจะมีเวลาที่เพียงพอนะครับที่จะทำความเข้าใจและสามารถที่จะมองได้ว่าเขาจะสามารถต่อยอดไปเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในเดือนธันวาคมนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็การเรียกนักเตะหน้าใหม่เนี่ยมาเสริมทีมอย่างต่อเนื่องอ่ะชุดนี้มาห้าคนเนี่ยจะสร้างแรงกระตุ้นให้กับนักเตะรายอื่นๆมากน้อยแค่ไหนทางด้านของอิชิอิก็บอกว่าก่อนที่จะเลือกนักเตะเข้ามาที่มีนักเตะรายใหม่บวกกับนักเตะรายเก่าเข้ามาผสมในชุดนี้เนี่ยที่จะเจอกับสปป.ลาวกับเลบานอนเนี่ยคือมี list ทั้งหมด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ คนเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักเตะที่สุดท้ายกลั่นกรองมาเป็น ยี่สิบสาม รายชื่อสุดท้ายก่อนที่จะเจอกับเลบานอนกับลาวแล้วก็เขามองหลากหลายเงื่อนไขว่านักเตะคนนี้มาจากทีมนี้ปล่อยแน่นะครับแล้วก็ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าทีมจะมีโอกาสที่จะดึงตัวกลับเพราะมีโปรแกรมในช่วงเดือนธันวาคมแล้วก็มีศักยภาพเพียงพอเขามองหลากหลายเงื่อนไขจนกระทั่งได้ทีมชุดนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้มองถึงขนาดแบบโอ้เรียกนักเตะชุดใหม่ๆฉันจะต้องเรียกนักเตะใหม่ๆเข้ามาเข้ามาเพื่อที่จะได้แรงกระตุ้นนักเตะให้นักเตะอื่นๆไม่ใช่นะคือเขาไม่ได้มองว่าจำเป็นที่จะต้องเรียกนักเตะใหม่เข้ามาแต่เขามองว่านักเตะใหม่พวกนี้เนี่ยพร้อมที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วคือเขามองที่ฝีเท้าและเงื่อนไขต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่มันเกิดขึ้นที่เขาจะต้อง list ว่านักเตะไหนที่จะมาได้และพร้อมและก็สามารถที่จะไปต่อในชิงแชมป์อาเซียนด้วยโดยตระหนักถึงเหตุผลแรกก็คือคุณต้องเก่งพอคุณต้องมีศักยภาพเพียงพอเขาถึงจะเปิดโอกาสเพราะฉะนั้นอย่างสลิงคานอย่างทิตาธรอย่างเสกสรรหรือว่าอย่างทางด้านของเจ้าคอนเนอร์ชิสนุพงษ์เนี่ยพวกนี้ก็ก็คือมีความพร้อมมีความเก่งแล้วก็มีประสบการณ์ในไทยลีกเพียงพอนะครับก็เข้ามาเสริมกับพวกพี่ๆที่เคยติดทีมชาติไทยหรือมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่กันแล้วนะครับก็ดูนะฮะว่าชุดนี้นะครับทางด้านของมาซาตะอิชิอิจะเสกสรรออกมานะครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงในการเจอกับเลบานอน สิบเอ็ด ตัวจริงในการเจอกับสปป.ลาวเป็นอย่างไรนะครับจะมาในระบบใหม่ไหมหรือว่าจะยึดระบบเดิม สี่ สอง สาม หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในชุดยังบัตรแท้ๆอีกชุดหนึ่งเลยนะครับที่น่าจับตามองก็ต้องมารอดูกันครับวันที่ สิบสี่ กับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับใครว่างก็สามารถเข้าไปเชียร์เข้าไปชมเข้าไปเชียร์กันได้นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนะครับสนาม ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับใครที่ไม่ว่างใครที่ไม่สามารถไปได้อยู่ต่างจังหวัดอะไรก็ว่านไปก็รอเชียร์รอเป็นกำลังใจให้กับทีมช้างศึกกันได้นะครับผ่านการถ่ายทอดสดและนี่คือเรื่องราวของ JohnStory ที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องจอนกันด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับขอโปรโมทหน่อยนะครับหนังสือของผมเองนะฮะ Sportman นะครับก็เป็นรวบรวมบทความที่ผมเขียนในแฟนเพจนะครับสี่สิบเจ็ดบทความนะครับสี่สิบเจ็ดนักกีฬานะครับถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับตามคอมเมนต์นะครับในที่ผมแปะไว้ข้างล่างนี้นะฮะอ่ะโอเคก็นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ